เอาละมาอัดคลิปต่อดีกว่ามาเราลงดันบอสปืนกลระดับ hard นะคือบอสตัวแรกนั่นแหละกด spacebar เลย
ยิบ
skip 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 มาดูซิว่ามันจะยากแค่ไหน มันจะเป็นเหมือนรอบที่แล้วหรือเปล่ามาลงบอสปืนกล hard กันดีกว่า
รอบที่แล้วยาก
เฮ้ยยิงหัวไม่ได้ต้องยิงปืนว่ะรอบนี้ยิงหัวไม่ได้ว่ะ ถ้าเป็นปกติต้องยิงหัวได้ใช่ป่ะล่ะเออตอนนี้ต้องยิงปืนเท่านั้น หลบกัน
เฮ้ย พี่ใส่เสียงพี่แล้วมันสั่น
ไม่ มัน
โอใส่ใช่ไหม
ของจูเลียแน่แหละไม่ได้ใช่ของพี่หรอก
เนี่ยดูตอนนี้เหมือนกันเลย
ได้เวลาสาดกระสุน วิ่ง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 
ท็อป ไข่
ไข่ไหนไข่บนไข่ล่าง ไข่บนไข่บนมีอิดด้วย
ตีไม่โหดพี่ตีหลุด40 40ใช่
ไอ้ monster ระดับ40มันมีระดับ master ด้วยนะเว้ย อยากรู้อยากเดี๋ยวเราลง hard เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ลองดูระดับ master เป็นไง
มันดรอปคอเทคได้พี่
แจมเลย ยิงไข่ก่อนมานึง ไข่แตกละเหลือฟองนึง โอเคด้วยไข่แตกละเคลียร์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 
ตัวรองสไน โอ้ไม่ได้ ครับ เฮ้ยพี่แยกตัว
โอ้โหต้องยิงเงาก่อนยิงเงาก่อนยิงเงาก่อน ยิงเงาก่อนยิงเงาก่อนยิงลากแยกเงาก่อน เคลียร์เงาก่อน โอเคเงาแตกแล้ว ยิงกดตีนยิงกดตีนอันนี้เขาเรียกว่ายิงกดตีน โอเค วิ่งทำ โดนกันหมดอะโดนกันทั่วหน้า
ก็ถือไม่ยาก โอ้ขาดไป
กูบักไปแล้วหนึ่งกระบอก
ยิงหัวมันได้อยู่ก็ไม่ได้
ไม่ได้ละไม่ได้ละอมตะละเตรียมตัวยิงไข่ยิงไข่ยิงไข่
ไปก็
ที่เดิมอะ ร้อยไข่แตกแล้ว
แต่ก็
น้องจูเลียไหวเปล่า เงาเงาเงาเคลียร์เงาเคลียร์เงา เตรียมตัวเคลียร์เงา
เอาอยู่ไหน
เดี๋ยวมันจะลงข้างล่างแล้วเดี๋ยวเงาเกิด เงาเกิดแล้วเงาเกิดแล้ว เงาแตกแล้ว เหลือเงาอีกตัวนึง เงาแตกแล้ว แล้วก็มีคนกวนตีนออกมายืนตรงข้างหน้ามันนะ
ไม่ยิงเรา
เรียบร้อย
เฮ้ยตัวอะไรออกมา
ไอ้น้องเจลลี่ไงน้องเจลลี่เลเวล1
อ๋อตัวเดิม เอา
ไม่เอาไม่เก็บ <laughs> ไม่เก็บแล้วขี้เกียจเก็บแล้ว
ไม่มีที่ใส่เฮ้ยได้มาทองเหมือนกันนะพี่
ได้ mod ทองอะไรวะไหนดูที่ได้ orb อะไรบ้าง ได้เป็น Flame Resonance เป็น
ได้
gear mod gear mod gear mod ไม่เห็นมี weapon เลย
เป็นมอดน้ำแข็งกับมอดไฟพี่
ได้แต่ gear mod ทั้งนั้นเลยอะไหนไม่มี mod ปืนเลยอ๋ออยากได้ mod ปืน
แสดงว่าบอสนี่มันได้มอดอันนั้น
อยากได้ mod ปืน
ไฟกับน้ำแข็ง
อ้าวนี่ไงเนี่ยได้ละ เนี่ยไฟ น้ำแข็งไฟ
นะ
น้ำแข็งทั้งนั้นเลยว่ะ เฮ้ยอยากไปลองบอส2อะเฮ้ยบอส2อีกสักรอบได้ป่าวะ
ทันไหม
ขอวัดสองให้ได้เหรอ เฮ้ยเฮีย เฮ้ย mod ไฟของพี่แม่งโคตรโอเคอะดูดิ burn max layer +2 burn damage +6 damage grade 1 4.5 damage deviant 1.6 element ธาตุอีกโอ้โห
ไหนแป๊บหนึ่ง
มึงดู orb ดู orb ดิคือแบบ เชี่ยมึงจะให้กูเล่นแบบสายไฟแบบว่ามึงไม่ต้องไปเล่นอย่างอื่นเลยใช่ไหมโอ้ดู orb ดิ
มอดเกิน มอด เอาไงพี่
ไปดิบอสสองบอสสอง บอสสองต่อ เดี๋ยวหยุดอัดคลิปก่อนอัดคลิปก่อนลืมไป